สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูน้ำพริกเห็ดฟาง เมนูแซ่บๆแล้วก็ทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับก็มีพริกแดงจินดากระเทียมนะครับ วันนี้ผมจะเพิ่มเป็นพริก ชี้ฟ้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าที่บ้านจะเหลือเยอะเนาะแล้วก็ใส่เข้าไปได้นะครับ หรือใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็เป็นเห็ดฟางนะครับ เห็ดฟางผมก็ต้มสุกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยนำเครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็มีพริกนะครับ กระเทียมแล้วก็หอมแดงนะครับ ลงไปคั่วในกระทะนะครับ ใช้ระดับไฟเป็นระดับไฟอ่อนนะครับ หรือค่อนไปทางกลางก็ได้นะครับ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆให้หอมเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ ถ้าเกิดใครที่สะดวกเป็นปิ้งนะครับ หรือย่างนะ สามารถนำไปย่างได้เลยนะครับ ก็จะเพิ่มความหอมได้มากยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับคั่วใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆ เขี่ยไปเขี่ยมานะครับ ใช้ตะหลิวของเราเขี่ยไปเรื่อยๆด้วยนะครับ พอคั่วจนหอมได้ที่แล้วก็ใส่เป็นเห็ดลงไปนะครับสำหรับเห็ดนะครับถึงต้มแล้วนะครับ ผมก็จะนำไปคั่วอีกรอบหนึ่งไปพร้อมกับพริกนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมหรือว่าใครนะครับที่เพิ่งซื้อมาจะใช้เป็นต้มกับน้ำปลาร้าเลยก็ได้นะ ก็ใส่เป็นเห็ดลงไปแล้วก็น้ำปลาร้าลงไปก็ต้มเห็ดเลยก็ได้นะครับ เมื่อเราคั่วพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ใส่ลงไปที่ครกเลยตำร้อนๆนะครับ มันก็จะตำง่ายนะครับ แล้วก็ละเอียดเร็วนะครับ นี่เลยนะครับตำไปให้ละเอียดเลยนะครับสำหรับเห็ดที่ใครจะต้มนะครับ ก็ต้มคู่กันไปได้หรือว่าใครมีแค่เตาเดียวนะครับ ก็คั่วพริกก่อนแล้วก็ตำพริกแล้วก็ใส่เห็ดตามนะครับ ก็ใช้การตำเห็ดตามไปอีกทีหนึ่ง ก็ทั้งสองอย่างนี้อันไหนก่อนก็ได้นะครับ ใครจะต้มเห็ดก่อนก็ได้เช่นกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกัน อย่างแรกที่ผมใส่ลงไปก็จะเป็นน้ำต้มสุกครับใส่ไปก่อนนะครับ1ทัพพีตามด้วยน้ำปลาร้าครับ1ทัพพีน้ำตาลใส่นิดเดียวนะครับ นิดเดียวพอแค่ตัดรสชาตินะครับ หรือว่าใครไม่ใส่ก็ได้นะครับสำหรับน้ำตาลไม่ใส่ก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆเลย ตามด้วยมะนาวนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันก็ลองชิมดูนะครับ อันนี้ผมก็จะให้เพื่อนๆนะครับปรุงตั้งต้นไปก่อนสำหรับผมก็จะเพิ่มน้ำต้มสุกไปอีก1ทัพพีนะครับ แล้วก็ปลาร้าอีกสักหน่อยนะครับ ก็ได้ที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ใส่เป็น ผักชีลงไปนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ผักชีเราจะใช้เป็นผักชีฝรั่งก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยนะครับ เตรียมรับประทานกันได้เลยครับ ตักใส่ถ้วยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำพริกเห็ดฟางของเราในวันนี้นะครับ บอกเลยว่าหอมอร่อยนัวแซ่บมากๆนะครับเพื่อนๆใครจะทานคู่กับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้านะครับเพิ่มไข่เจียวไปอีกสักนิดนึงนะครับบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะฮะครับก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้เลยบอกเลยว่าอร่อยติดใจแน่นอนนะครับและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ